สวัสดีครับรายการเกาะติดสภาตามดูผู้แทนกับผม Wichit Dittaprasop ครับประธานใหญ่องค์การตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐอตรอตรกลุ่มพันเอกพิเศษสุบรรณแสงพันธ์ ที่ปรึกษาฝ่ายกฎหมายสำนักงานกฎหมายสยามระพีครับ รายการเกาะติดสภาตามดูผู้แทนครับเราได้ติดตามการประชุมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรมาอย่างต่อเนื่องครับ วันนี้ตรงกับวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้มีการประชุมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรครับ ประเด็นที่เราน่าสนใจวันนี้ก็คือว่า ในเรื่องของถนน ที่สร้างตัดไปยังพื้นที่ของที่ของอุทยาน หรือที่อื่นๆของส่วนราชการจะมีปัญหามากครับ การก่อสร้างมาแล้วกี่ปีก็ตามครับ หากถนนนั้นมีการชำรุดทรุดโทรมจะมีการปรับปรุงแก้ไขหรือจะลาดยาง ต้องได้รับอนุญาตจากกรมป่าไม้หรืออุทยานก่อนถึงจะดำเนินการได้ ปัญหานี้เป็นปัญหาเรื้อรังทีเดียวครับ ในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรวันนี้ครับ มีท่านสสท่านหนึ่งครับท่านสส อัครเดชวงศ์พิทักษ์โรจน์สสจากจังหวัดราชบุรีพรรครวมไทยสร้างชาติ ได้นำประเด็นนี้หารือประธานสภา ติดตามบางช่วงบางตอนก่อนเชิญครับ
ขอเชิญคุณอัครเดชวงศ์พิทักษ์โรจน์ครับ
ครับกราบเรียน ท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ กับผมนายอัครเดชวงศ์พิทักษ์โรจน์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดราชบุรีเขตสี่อำเภอบ้านโป่งพรรครวมไทยสร้างชาติท่านประธานครับผมมีปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนชาวอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีมากราบเรียนท่านประธานเพื่อประสานหน่วยราชการที่เกี่ยวข้องเพื่อดำเนินการแก้ไขสามเรื่องครับ เรื่องที่สองครับขอให้ทางกรมป่าไม้เร่งอนุมัตินะครับให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีและเทศบาลตำบลกับใหญ่ครับเข้าลาดยางถนนสายบ้านทับยายชีถึงบุญญานุศาสตร์และสายบ้านนางนุ่นถึงแม้นจิตที่หมู่แปดบ้านหนองประทุนตำบลกับใหญ่เนื่องจากได้งบประมาณจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีมาดำเนินการแล้วฮะท่านประธานตามภาพแต่ปัจจุบันนี้ยังไม่สามารถลาดยางได้เพราะว่าทางกรมป่าไม้ยังไม่อนุมัติจึงขอให้ทางกรมป่าไม้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเร่งดำเนินการอนุมัติด้วยครับเขตจังหวัดราชบุรีหลายแห่งครับได้รับการร้องเรียนครับว่าไม่สามารถใช้งบประมาณในการซ่อมแซมถนนให้กับพี่น้องประชาชนได้ทั้งๆที่มีงบประมาณเนื่องจากติดกฎหมายของกรมป่าไม้ที่จะต้องขออนุญาตก่อนทั้งๆที่สภาพเดิมเนี่ยเป็นถนนนะท่านประธาน
เราได้ฟังท่านสสสะท้อนปัญหานี้แล้วนี่นะครับผมคิดว่า หน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งของส่วนราชการก็คงไม่สามารถดำเนินการแก้ไขได้ ป่าไม้ อ้างกฎหมายของป่าไม้อุทยานอ้างกฎหมายของอุทยาน นะครับ อ้างกฎหมายกฎกระทรวงต่างๆที่เกี่ยวข้อง ผมคิดว่าส่วนนี้เราจำเป็นที่จะต้องไป ยกร่างกฎหมายแล้วล่ะครับ โดย บทบัญญัติของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ บัญญัติไว้ในมาตรา หนึ่งร้อยสามสิบสาม ในการร่างกฎหมายนั้นให้เสนอต่อสภาผู้แทนราษฎร นะครับ วงเล็บหนึ่ง ที่จะเสนอได้คือคณะรัฐมนตรี วงเล็บสองครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจำนวนไม่น้อยกว่า ยี่สิบ คนลงชื่อ วงเล็บสามครับ ประชาชนผู้มีสิทธิเลือกตั้ง หนึ่งหมื่น รายชื่อ ในวงเล็บสามนี้คงต้องตัดออกไปเพราะเป็นเรื่องที่ยุ่งยากทีเดียวโอกาสผ่านนั้นมีน้อยทีเดียว ก็คงต้องฝากไปยังคณะรัฐมนตรี และสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรครับ ดำเนินการเป็นไปตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญมาตรา เจ็ดสิบเจ็ด ที่บัญญัติไว้ว่า รัฐเพิ่งจัดให้มีกฎหมายเพียงเท่าที่จำเป็น และยกเลิกกฎหมายปรับปรุงกฎหมายที่หมดความจำเป็นหรือไม่สอดคล้องกับสภาพการหรือที่เป็นอุปสรรคต่อการดำรงชีวิตประกอบอาชีพของประชาชน โดยไม่ชักช้าหรือปัญหาที่เป็นภาระกับประชาชน สภาชุดที่แล้วเนี่ยนะครับ ถ้าเราได้ติดตาม มีการร่างกฎหมายมีการยกเลิกกฎหมายปรับปรุงกฎหมายที่การแก้ปัญหาเรื่องนี้ผมคิดว่า คณะรัฐมนตรีก็ดีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ยี่สิบ คนก็ดี ควรที่จะมาร่วมกันลงชื่อเพื่อนำเสนอปรับปรุงกฎหมายในเรื่องของ ที่ดินในเรื่องของถนนนะครับที่ผ่านไปยัง กรมป่าไม้ที่ผ่านไปยังอุทยานให้สามารถดำเนินการปรับปรุงซ่อมแซมหรือลาดยางได้ วันนี้รายการเกาะติดสภาตามดูผู้แทนในผม Wichit Dittaprasop ครับเวลาหมดแล้วขอลาไปก่อน สวัสดีครับ